ไป
เอาไป
ไม่เปล่าไหมล่ะ เอ้า
โอเคเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพ่อกันตอนบ่ายๆหลังหวยออกนะครับเป็นไงนะครับผม ห้าศูนย์ เป็นไงครับผมได้โชคได้ชัยกันบ่ขอแสดงความยินดีสำหรับผู้ที่ได้โชคห้าศูนย์นะครับเลขลับวงในนะครับแอดได้ลงไป ประมาณสี่โมงเช้า
ค่ะ
สี่โมงห้าโมงเช้ามื้อเช้านี่แอดลงไปนะครับเลขลับวงในให้มาสามหาง
ใช่
ห้าหนึ่ง
สอง
ห้าศูนย์
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ค่ะ
นะครับสามหางแตก
ค่ะ
แล้วบานี่นะครับผมว่าในส่วนเลขลับวงในหรือว่าในส่วนยายนางกับเข้าบนล่าง
ค่ะ
ครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างยายนางเว้าไว้แล้วว่างวดนี้เนี่ยคันบ่เข้าเนี่ยเศร้าสะเปียงเล่าว่าจังสี่
ค่ะ
เนาะครับผมแล้วในที่สุดก็งวดนี้ก็เข้าอีก
ค่ะ
นะครับคันงวดนี้เข้าบ่ได้เฮ็ดได้สั่งเศร้าซะว่าซั่นแล้วว่าแต่ว่าจุดประสงค์คุณยายนางก็คือเพิ่นอยากถมดินสร้างสถานปฏิบัติธรรมให้พระธุดงค์ที่เพิ่นอ่ามาเบิ่งสถานที่แล้วก็เพิ่นบอกว่าภูมินี่ดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับเฮ็ดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมยายนางก็เลยเป็นตัวตั้งตัวตีเพื่ออยากเฮ็ดอยากสร้างสาเหตุนี้ก็เลยมาปล่อยเลขปล่อยเบอร์ซึ่งปล่อยมายาวนานนะครับจนกว่าคนสิเกาะติดนะครับซึ่งมีคนเกาะติดในช่วงนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดากระแสยายนางดีมากนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับงวดนี้ถ้าได้โชคได้ชัยหรือว่าผู้ใดบ่ได้โชคได้ชัยหรือว่าอยาก ถมดินเทศสถานปฏิบัติธรรมนำคุณยายนางนะครับเมื่อนี้เฮาอยู่กับคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ที่คือเถียงหน้าเพิ่นนะครับเพิ่นบ่มีเฮียนดอกเพิ่นก็อยู่แต่เถียงหน้านี่ล่ะพ่อพี่น้องครับผม อ่าเพิ่นอาศัยเถียงหน้าอยู่กับอ่า หมูหมากาไก่นะครับเพิ่นก็อยู่ อ่าตามภาษาเพิ่นล่ะเพิ่นเป็นคนรักสัตว์เนาะแล้วบาทนี้ข้อสำคัญนะครับเลขเพิ่นเข้าบนล่างเมื่อนี้เฮามาแสดงความยินดีนำแล้วกะเฮาสิมาเอาเลขต่องวดตอนนี้คุณยายนางกำลังนั่งทำสูตรให้อยู่ครับผม
ค่ะ
กำลังนั่งทำสูตรให้อยู่พ่อพี่น้องได้ต่องวดแน่นอนสำหรับ คลิปนี้มีที่เด็ดเด้อพ่อพี่น้องเด้อหลังหวยออกได้เลยโป้งโป้งหลังหวยออกได้เลยโชะโชะนี่คักอิหลีครับอ่ะเดี๋ยวตามยายนางมาเลยครับผม นี่ครับยายนางนั่งอยู่นี่ครับพ่อพี่น้องครับผมสวัสดีครับคุณยายนางครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับให้เลขเจ้าไหนก็ให้เถียดคักที่หลังอย่าให้เถียดปานนี่ไหม
ว่าสิบ่ให้ถือกดอกมันข้างม่านดิ
อ่ะ ตัวสวมเจ้าจ่าเว่าอีหลีตัวนี่ไหม
อืม
เออยายนางบอกว่าคันบ่ถืออ่าคันถืองวดนี้น่ะคันบ่ได้
ดีใจบ่
บ่ได้เฮ็ดได้สร้างนี่เศร้าว่าซั่นยายนางว่า
โอ้ยเนาะเดี๋ยวเบิ่งดูนี่นะนี่นะนี่นะ
อืม เดี๋ยวสิสิ
ศูนย์โคตรศูนย์เดียวบ่เนาะเต็มเดียว
ครับนี่ครับ อ้าวนี่เดี๋ยวโชว์โชว์ดินเอยักน้อยสักก้อนบาทนี่เอา
เกือบแตกสามตัวแล้วเนาะแม่เนาะ
นี่ครับพ่อพี่น้องครับผม
ตัว ดู
นี่ในส่วนของตัวเลขยายนางงวด นี้นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมมันไปเข่าตัวไหนเข่าตัวเน้นศูนย์ห้าครับพ่อพี่น้องครับผม อ่าแต่ว่ายายนางก็บอกเสมอนะครับบอกว่าล่างอย่าลืมบนบนก็อย่าลืมล่าง
แมน
เออ นี่ครับผมเบิ้งเอาครับพ่อพี่น้อง
ได้บุญเนาะ
เนี่ยเข้าตัวเน้นนะครับพอพี่น้องหลายท่านหลายคนคือ อ่าได้ตามยายนางอยู่นี่ก็คือที่เข้าใจว่าเลขยายนางนี่ให้ลังลังเทียเราเน้นล่างมันก็ไปออกบนแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายท่านหลายคนซื้อล่างกับบ่ลืมบนดอกซื้อบนกับบ่ลืมล่างดอก
ผู้เพิ่นสลาด
เออผู้เพิ่นสิเอาเงินน่ะวันต่อไป
<laughs>
เอาแต่ว่าก็ผู้ที่ได้บ่ได้งวดนี้นะครับงวดหน้าก็ยังมีคุณยายนางก็ยังสิปล่อยต่ออ่างวดนี้คุณยายนางก็พร้อมเลยเด้ พร้อมแล้วที่สิให้อ่าต่องวดอีกเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
อืมนั่นเห็นบ่เอาอย่าเฝ้ารับไหลโทรศัพท์น่ะ
บ่แม่นของแม่ดิ
เอฟซีโทรมาบ่บาดบ่ไหว
โอ้ยจะว่าอันเลขออกแล้วบึ้มบึ้มเข้ามาเนาะ
อืม
ซ้ายซ้ายมือนี่นั่นเจ็บไหมบ่ได้นอนดอกเจ้ามือนี่
อืม
แมนแมนแมนอีหลี
อืม บ่บ่ได้นอนมื้อนี้
มือนี่จังได้ก็บ่
บ่ได้นอน
ข้าเจ้าสิโทรมาบอกว่าเป็นหยังคือไปวงกลมอยู่ทั้งล่างคือบ่วงกลมอยู่ทั้งเทิงข้าเจ้าสิโทรมาปล่อย
ได้นอน
หมู่เจ้าคือสิปึกไข่อัน you not stupid นะข่อย
น
เออนั่น
ว่า
เห็นบ่
ะ
จังบ่บานนี่ติ
เออแล้วยายนั่นมา
มันแปลว่าอีหยังบาน
เจ้าแปล
เอา
ที่
หยังบ่
เจ้าอย่าปึก
อืม
เออ
อันยายนั่นมาอีแม่เอ้ยข่อยฟังเจ้าเว้านะว่าสั่น
อืม อืม
ข่อยดีใจ ว่าสั่นว่านะ
เอาซ้ำนี้ไปก่อนเอา
เออเอาเอาอันซ้ำนี่ไปก่อนแต่ว่าเฮาบ่ทิ้งเด้อนายเฮาบ่ทิ้งคือเก่า
ยาทิมยาทิม
เฮาบ่ทิ้งคือเก่าเพราะว่าอืม
เขียนเลขไว้แล้วเอาไปทิมวะนี่ไหม
บ่แม่นผู้เขาเจ้าว่าอ้อยแม่นหมอโทรมาหาแม่ โอ้ยเฮ็ดหยังหั่นเจ็บท้องบอกว่าซั่น
อืม
เนาะคันเอาไปหมุนหัวยาเอาของข่อยไปว่าซั่นข่อยว่า
คันเชื่อเอาบ่ลงทุนน่ะที
เออ
บู๊ยพระเจ้าพยานข้าเจ้าเครียดบอกคือว่าแห้งรุนแรงแท้
เอาวางซั่น เอาตามแล้วเครียดก็อย่าโทรมาตัว
บ่ นั่น
เมื่อว่าจักเม็ด
เห็นบ่ โอ้
ข่อยว่าโลดตัวข่อยบอกว่าเออคันหมู่เจ้าว่า คันเอาเรียกย้ายนางไปแล้วนะไปหมุนหัวไว้นะอย่าซื้อ้
โอ ครับ อืมเอ้าก็ถือว่าชัดเจนในส่วนของตัวเลขคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพ่อพี่น้องเนาะเออถือว่าชัดเจน
อืม อันนี้นะ
อ่าแต่ว่าบัตรบัตรนิ่งว่านี่เฮ็ดไว้หรือบ่แม่
นี่ นี่
ใส่ล่ะ
นั่นนี่แม่
ใส่เออเออเอาเอาเดี๋ยวกำลังเขียนครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเราจะเอาเอาตัววิ่งขึ้นมาให้ซะนะ
เฮ็ดให้ลูกเฮ็ดแล้วอืม วิ่ง ใส่เบิ่งดู
ตัววิ่งขึ้นมาให้เลขวิ่งเข้าเข่านะ
ใส่เบิ่งดูเอาของแม่มาดูอันวิ่งตัวใดสั่นคอยบ่วิ่งติเออเอาตัวนี้มาดูเดี๋ยวแม่
เจ้าบ่วิ่งมิแต่แลนบางนึงเหนียว
กระโดดยาย
อืม
มันนี่เบิ่งเบิ่งมานี่นะ วิ่งหา ร่องเก้าเท่านี้บนนะนะ
อืมวิ่งห้ารองเก้าเขียนเขียน
เออเอาข่อยลืมเนาะมึงดูนี่ข่อยเฮ็ด
นี่นี่
ละล่างเหรอคะ
ไว้แล้ว ล่างนะมันจะมีศูนย์กับสี่ไง
เอาเอาตัวไหนวิ่งวิ่งล่าง
วิ่งล่างศูนย์กับสี่
วิ่งล่างศูนย์กับสี่วิ่งล่าง
อืม ลืมวันเนาะนี่ได้เขียนแล้วนี่มันก็มาจูโจมพูเนาะอันโทรศัพท์ก็ทั้งรับโทรศัพท์เนาะสูใครตัวมันได้ซ้ำนี่อยู่สมองเนาะแม่นบ่
อืม อืม โอ้มันบ่ work บ่น่าวตัวนี้
แมน น่าวสมองโนดเวิร์กว่าสัน
เออ
อืมหน้าสมองนอตเบิก
เออคารีวาลีโรดเนาะเขา
อืม
เอา
อืม
ว่า
บาดนี้
เอาบัดนี้เอาคันนั้นเปลี่ยนจันอีหลีโซ่เลขรถ
อืม
บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง
เออ
เอานี่เนาะแม่เนาะ
อืมเอาหนวดนี่ต่องวดเด้อบัดนี้เด้อ
เอาบัดนี้ เอาอธิบายสู่ฟังอีแม่บัดนี้
อืม
เอาบัดนี้ต้องงวดของคุณแม่ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ
อธิบายสู่เอฟซีเฮาฟัง
เดี๋ยวเบิ่งเด้อรองเก้ารองห้า
อืม
อืม
บ้านนี่ห้าสามสเปียง บน
อืม
ห้าสามสเปียงบน น้อยๆ
จังไดก็ว่าไปตัวแล้วแต่แม่เด้อ
ตารางศูนย์สี่
เอาบาดนี้
ศูนย์สี่เพราะว่ามันมีเด็กในรอกนี่เบิ่งดูแน่
อ่าสิเน้นให้โลดบ่นี่จังได
จ้าจ้าเน้นไปแล้วเฮาก็ตีนี่ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้คันเน้นไปแล้วมันสินี่เลย
มันออก มัน เออมันออกวันศุกร์เนาะ
ว่า
อืม
มันออกวันศุกร์
มันสินั่นบ่ล่ะแม่
นั่นนั่นนั่น
บ้านนั่นค่อยนั่นเอา
นะ
เออวันนั่นก็ค่อยโค้งสุดท้าย
เออ ว่า
จืด เดี๋ยวเบิ่ง
นั่น
งวดนี้วันศุกร์เนาะวันศุกร์มันจะมีศูนย์ ศูนย์สี่เอศูนย์ห้าศูนย์แปด วันศุกร์ ศูนย์ห้า ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปด เอาศูนย์สี่ มาวงกลุ่มศูนย์สี่หนู
ศูนย์สี่เอาไปวงกลม
เออ
เอาสีแดงๆไปวง
ศูนย์สี่ไปวงค่าหันละมันตั้งกล้องพอดีแล้ว
สีแรงแรง
เออสีแรงแรงศูนย์สี่เด้อ
วงกลมศูนย์สี่ศูนย์มาอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มากันมาแล้วเจ้าว่ามันสิเมียง่ายอยู่บ่
โอ้ยศูนย์มันก็บ่ไปกินข้าวกินน้ำทั้งใดบ่เนาะศูนย์นี่ฮะ
บ่บ่บ่ไปเดี๋ยวเบิ่งมานี่ ไอ้ห้า เอาห้าสาม
ครับ
เอาวงหาสามอีกเบ้
อืม
ยงวันนี้คือ
อื
มั่นใจปุ้ยสบายใจ
ม
โอ้ยขอยสิเด้อนางเด้อว่าสันมุเจ้าคอยว่าเอาสูไปเอาเรามากูกินแน่ว่าสันเมื่อ
อืม
แน่
ได้กินแล้วบ่เขาว่าเขาว่าเขาวางสิแม่เขาว่าเขาว่าเอาเรามากูกินแน่สูว่าสัน
โอ้เขาว่า เออที่จริงยายนั่งบ่กะ
คันยายนางไม่ได้กินเราว่าว่าแห้งนี่
เออ
ยายหนึ่งเจินโทรมาถามว่าแม่แม่เป็นหยังคือเมาแห้งแต่แม่เมาเราว่าสัน
อืม
ว่าแล้วบ่ทันได้กินแม่ก็ว่าของสี่แล้วเนาะสูว่าสันแม่ว่านี่เอาวันนี้เอาเอาจังสี่เนาะ
อืม อืม อืม
ว่า
เอาจังสี่สังกัน
อืมเอาจังสี่สังกอนงวดนี่
อืม
วิ่ง ห้า รองเก้า
อืม
ค่ะ
อืม ล่างเด่นศูนย์รองสี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ถูกต้องไหมคะ
อืมที่วันนี้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
อาบัดนี้ก็สิสรุปต่องวดเลขคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดวันที่สิบหก ธันวาคมสองห้าหกห้าครับ ยายนางก็ฟันมาต่องวดครับว่าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างวันต่อไป อ่าบ่ปล่อยซ่าขันปล่อยซ่าเดี๋ยวสิหาว่าก็ว่าสันยายนางว่างวดนี้ปล่อยทันทีนะครับ ซึ่งก็มีเลขอยู่สี่คู่ด้วยกันซึ่งเป็นเลขสองตัวให้ให้สองตัวกันสามตัวยังบ่ให้บนเนี่ย
แต่ละ แต่ จ้าจ้าบอบอว่าท่านให้สามตัวแม่ว่าอยากให้หรอกสามตัวนะหนูมันเข่ายากเบิ่งดูนี่แต้มเดียวเจ้าสิวางไหนเนาะ
ครับผม อ่า
ให้เก้ามาแปดวัน
อ่า
เจ้าสิว่างไรสนะเอาเอาเอาจังสี่ซะบัดนี้เฮาเอาแต่สองตัวซะ
เออก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่แม่ล่ะเนาะผมเป็นผู้ไทยเนาะ
แม่น
เฮ้ย
คันงวดได้คิดว่ามักคักจังค่อยเอาเนาะสามตัว
อืม
งวดนี้แม่ก็มักคักแต่ดี
นั่นล่ะมั่นใจก็ล่อง
อืมอืม
น้อยมันใจโพด
รถ
อืม
เดียอัน
แค่ชุดเดียวเนาะ
เออศูนย์
กันกะบ่น่าเกลียดดอก
ครับผม
ศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าน่ะเนาะ
ครับผม
มันใจโพดเดียแต่ดีจังไดกูก็บุ่มมาสั่นมันยังบ่บุ่มให้ได้อยู่
ครับผม อืมอ้าวบ่บุมก็ว่าเป็นหยังถือสองตัวเขาเจ้าก็ได้โชคได้ใช้น้ำแล้วล่ะ
แมนอยู่
อ้าววันนี้เฮาก็มาเบิ่งอ่างวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้าในส่วนเลขบนยายนางบอกว่ามันบ่นั่น
อืมแต่มัน
อืม
อืม
นี่
ย่านมันนี่
อืม
ก็เลยให้ตัวนั้นก้อนสิอันโค้งสุดท้ายสินี่นะ
นี่
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะนี่ซะบ่เล่าสีนั่นซะหรอกว่าสนอกว่า <laughs> โอ้ย
เอาก็เฮาก็เว้าติดตลกเนาะ
เออ
อย่าว่าอย่าซีเรียสตัว
ครับ เอาบนเล่าก็ให้ซาอาสี่หางจับคู่ให้สี่หางด้วยกันนะครับมีสามศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้านะครับซึ่งยายนั่งกระเด็นไปที่ห้าสามนะครับผม ในส่วนเลขวิ่งบนนะครับเด่นไปที่ห้ารองไปที่เก้าครับผมซึ่งเลขวิ่งคุณยายนั่งนี่ก็ให้จับตามองดีๆนะครับยังไม่พลาดสักงวดตั้งแต่ปล่อยมานะครับส่วนเลขล่างก็ให้อยู่สี่หางเช่นกันครับผมก็ให้มาศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปดซึ่งล่างบอกว่าเด่นศูนย์ไปเลยเอาศูนย์มาใส่หลักสิบไปเลยว่าสั่นว่า
อืม
ก็เป็นที่มาของศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปดเน้นไปที่ศูนย์ สี่ครับผมถ้าผู้ใดมักแลนมักเมียก็เด่นวิ่งไปที่ศูนย์วันต่อไปในส่วนล่องลองไปที่สี่วันต่อไป
อืม
ยายนั่งบอกว่า ฉันซื้อชุดนี่เนี่ยนั่นรวดว่าสั่น
นี่โค้งสุดท้ายว่าซั่น
อืมเดี๋ยวโค้งสุดท้ายค่อยมานี่เด้อคุณยายนั่งว่า <laughs> โค้งสุดท้ายค่อยมานี่เอาวันนี้เท่ากับว่าเราในอ่าอีก ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่อยากถมดินนี่เนาะคุณยายนั่งเนาะ
อืมจ้า
งวดนี้เนี่ยเฮาบ่ได้หน่อยได้หลายซ้ำได้ได้รถได้ดินจักขั้นก็เอา
ได้ซ้ำไหนก็เอาเพิ่นแม่นเพิ่นบอกว่าบ่แม่แม่จะเอาให้ค่าที่ค่าเฮาขุดทั้งก้อนแหม่
อืม ครับผม
แม่ค้างเพิ่นอยู่เจ็ดหมื่นแม่ให้ไปแล้วสามหมื่นแม่นบ่
ครับ
มันนี่ อุ้ยเนาะ
วางก่อนนะคะ ยึดไว้ก่อนค่ะ
ครับผม ข้างอยู่เจ็ดหมื่นตอนนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าค้างอยู่เจ็ดหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวขอยโทรบอกเราก่อน
อืม
เดี๋ยวพ่อเศร้าสังก่อนจอดก่อนก่อนจอดจังก่อนค่อมค่อมคุยมีธุระอยู่เดี๋ยวนี้เศร้าจังก่อนจ้าเดี๋ยวโทรหา
อืมนั่นเห็นว่า
อืม
นี่ครับผม
ประตูนี่เราเราได้หลาย
ครับผมเอาเจ้าไหนกะ
เดี๋ยว อันแม่ว่าแม่เว่ากับเพิ่น
เอ่อ บ่ผิดหวังดอกในส่วนที่
แมน
เอฟ ซี สีมาซอยเฮ็ดซอยสั่งวันนี้แต่ว่าสิได้หน่อยได้หลายก็บ่การันตี
แมน แมนได้เท่าไรก็เอา
อืม
อันเขาเขาอันตอนที่มาเฮ็ดน่ะเนาะแม่ก็บอกว่าแม่บ่มีเงินช่วงนี้นะเอาบ่มีก็เฮ็ดได้สังก่อนแม่เพราะว่าพวกผมก็บ่มีงานแม่นบ่เพิ่นก็มาเฮ็ดบัดนี้แม่ก็บ่ได้เงินให้เพิ่น
ครับ อืม
ก็ได้เอาเงินให้เพิ่นค่าน้ำมันสามหมื่น
ครับ
คันสามหมื่นแล้ววันนี้นะถ้า แม่พร้อมนะ พร้อมเงินที่สิถมต่อหรือว่าสิใส่ส่วนนี้ไป
ครับผม
จังค่อยโทรไปหาผมเด้อ
โอ
โอ้เขาก็ดีดีเนาะนายเขาดีเธอดีเขาดีอีดีเขาเขาก็บอก
้ เขาดีอั่นตัว มีเบอร์เบอร์โทรเพิ่นยังบ่หั่น
ยัง
ผมก็อยากถมที่เฮียนอยู่จักสี่ปีค่อยจ่ายได้บ่เพิ่นว่า
ยาย <laughs> บ่อย่าฟ้าวถมของเจ้ามาถมของแม่ก่อน
ครับ บ่
อืมที่เฮี้ยนมองใดมองหันบ่
อะ โอ้ผมก็เว้าไปซื่อนี่ล่ะยายเว้าหยอกเจ้า
เพียงข้อเหรอทม
อืม
อืม
ไว้
บ่มีปัญญาปลุกตี
อืม เอาเอาซั่นล่ะเนาะคุณยายเนาะเอาขอบคุณขอบคุณยายนางหลายๆสำหรับงวดนี้ครับผมตัวเลขก็ได้แล้วพ่อพี่น้องลองเอาไปพินิจพิจารณาชอบก็จัดขัดกับพานเด้อพ่อพี่น้องครับผมเนื่องด้วยว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกพ่อพี่น้องอาจสิพานฉะนั้นแล้วผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ให้แคปไว้มันสิหลงเอ้ยสิหลงสิลืมมันสิลืมก่อนเพราะว่าจ้อมืออีกสิบห้ามื้อนี่เลขช่วยสิออกกันมาล่ะ
จ้า
แม่น
ลืม
เฮาสิมาหลายเที่ยอยู่เจ้าก็วางสิ่งตัวเขียนไว้แล้วเอาไปติดกันไว้โลดนะแม่ว่านะ
ครับผมมา ครับผมอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
จ้าจ้า
ว่ามันสิเป็นจังไรแบบใดต่อไป
อืม
อ่าเดี๋ยวคุณยายนั่งสิเน้นให้ตัวใดสามตัวสิมาจังไดลักษณะใดอ่าก็ค่อยเบิ่งกันต่อไปเนาะคุณยายเนาะ
ช่วงกลางช่วงไหนอืม แม่น จ้า
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนคุณยายนั่งซ้ำนี่แหละขอบคุณคุณยายนั่งหลายๆสำหรับตัวเลขวันนี้ครับผม
จ้า
ค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ